ผู้พันไก่ได้อะไรมาอีกแล้วทุกคน มันคืออะไรเนี่ย โทรศัพท์เหรอ มีใครเคยเห็นบ้าง โอ้ย ใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย นี่ทุกคน นี่ โทรศัพท์ค่ะทุกคน มันคือโทรศัพท์อะไรอะ ทำไมรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ มีตัวหมุนข้างๆอยู่ด้วยทุกคนดูสิ นี่ นี่ค่ะ เอ้า โทรศัพท์อะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผู้พันไก่เขาทำไมเอาของอะไรมาวางอีกแล้วทุกคน นี่ นี่ นี่เพิ่งเห็นเลยนะคะเนี่ย โทรศัพท์อะไรเอ่ย มีใครรู้จักบ้าง โอ้ ไม่เคยเห็นนะ ใหญ่ขนาดนี้ทุกคน น่าจะเป็นโทรศัพท์ตามพวกตำรวจทหารหรือเปล่าทุกคน หรือว่าตามโรงแรมตามอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันแปลกๆอะทุกคน ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เนี่ย ใครเคยเห็นบ้างคะ มีใครรู้จักบ้างว่าคือโทรศัพท์อะไร เนี่ยค่ะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันคือโทรศัพท์อะไรทุกคน นี่ยังไม่ได้เจอเจ้าตัวเลย ยังไม่ได้เจอผู้พันไก่เลย ว่าอยู่ไหนยังไม่เจอเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอตัวต้องถามสักหน่อยว่ามันคือโทรศัพท์อะไร มันทำไมใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยทุกคน จะมีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นตุ่มๆอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เต็มไปหมดเลย นี่เห็นไหมคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ๋อ นี่เขียนเลข 1 ทุกคน 1 ถึง 9 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า อันนี้อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ นี่อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน หมุนได้ปะ ไม่กล้าหมุน เดี๋ยวของเขาพัง หรือว่าดึงขึ้นดึงลงปะ ไม่แน่ใจ โอ้ ใครรู้บ้างคะว่าเป็นโทรศัพท์อะไร ถ้ารู้ช่วยบอกหน่อยทุกคน ช่วยบอกหน่อยมันคืออะไร นี่ เจ้าตัวไม่อยู่บ้านค่ะ ตอนนี้ไปทำงาน แต่มีอันนี้วางอยู่ โอ้ เพิ่งเห็นนะคะทุกคน เมื่อเช้าก็ไม่ได้เดินเข้ามา ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อเช้า หรือตอนกลางวันก็ไม่รู้ นี่ทุกคน ใครเคยเห็นบ้าง ถ้ารู้ช่วยบอกหน่อยว่า นี่คือโทรศัพท์อะไรนะคะ โอ้โห ทุกคนนี่ดู พิพิธภัณฑ์นี้ของมาทุกวันทุกคนดู นี่ นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครรู้นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าโทรศัพท์อะไร โทรศัพท์แน่นอนค่ะทุกคน เป็นโทรศัพท์แบบหมุน หมุนได้ แต่อันเนี้ย เนี่ยมันคืออะไรทุกคน เนี่ยค่ะ ใครรู้ช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยนะคะ